สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันก็ไปในช่วงบ่ายนะคะ ของมื้อวันที่ 25 นะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากช่างจรวดนะคะ พี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้โค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะแนวทางของช่างจรวดงวดที่ผ่านมาเราให้โค้งเดียวเลยพี่น้องเข้าโค้งแรกนะคะ45 45ตรงๆเลยค่ะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ช่างจรวดเรามีแนวทางโค้งสุดท้ายมาฝากแล้วช่างจรวดเล่าเน้นให้คู่เดียวเท่านั้นค่ะ พี่น้องคะแนวทางช่วงบ่ายนี้นะคะ ของช่างจรวดรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม
เพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ
ฮัลโหล
จ้า
สวัสดีช่องเบิ่งแล้วรวยเด้อพี่สาว
จ้า
<laughs> ที่ครับผมครับแล้วก็ ขอบคุณ FC ที่มารับชมช่างจรวดติดตามเป็นหวยรัฐบาลไทยงวดที่2
ค่ะ
ครับงวดแรกก็คือว่าแตก
ปังเลย
45 ตรงๆไม่ได้กลับ
งวดแรกปังเลยเนาะค่ะ
ครับ งวดแรกปังเลยถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันที่ได้โชคได้ลาภได้มอบโชคให้ FC เอาไปซื้อครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วเป็น <coughs> ครับ งวดแล้วจุดธูปงวดนี้ก็เลยจุดธูปอีกทีหนึ่งก็คือที่ คลิปแรกอ่ะได้095
ค่ะ
ครับ ทีนี้พอจุดวันที่2จุดวันต่อมา ธูปแตกอีกครับธูปแตกเห็นได้2ตัว
อืม ค่ะ
ได้91ตัวเดียว
ค่ะ
ครับก็เท่ากับเลขที่ให้คลิปแรกก็คือ095 09 95 05ครับ
ค่ะ
แล้วที่จุดโค้งสุดท้าย ตัวเดียวแข็งๆเลยธูปแตกอีกแล้ว
ค่ะ
ได้91 19ครับได้91
โอ้ ดอกนี้แตกเลยเห็นบ่คะนี่
แล้วก็เป็น19แตกมารอบก่อนที่45ที่จุด 45น่ะ
โอ้ ค่ะ
แตกทั่วเลยแตกข้างบนไปหายแล้วเห็นแต่45ตัวเดียว
อืม ค่ะ
ครับ รอบนี้แตกอัศจรรย์ใจมากจุดปุ๊บพอเห็นเลขครบปุ๊บข้างบนว่าจะถ่ายเก็บไว้แตกก็หายไปเห็นแต่91
โอ้ ค่ะ โอ้ อัศจรรย์เนาะค่ะนี่
ครับ จากอัศจรรย์อยู่ตรงหน้าศาลพอดีได้91ตัวเดียว ตัวเดียวแค่นๆเลยจุดรอบ2ได้91ตัวเดียวแต่ว่า
อืม
ถ้าท่านที่ชอบเลขกลับหัวก็อาจจะเป็น065หรือว่า06หรือว่า65ก็ได้หรือว่าเป็น16ใครที่ชอบเลขกลับหัว
ค่ะ
ครับครับสำหรับคนที่ชอบเลขแบบ9เป็น6หรือ6เป็น9ครับ
ค่ะ
แต่รอบนี้มั่นใจว่ารอบที่2เข้าแน่ๆปังๆเลยผมชอบเข้าหนึ่ง เจ้ามากเลยว่าเลขมันซ้ำรอยกับงวดที่แล้วที่แตก45ผมก็ถูกเยอะเหมือนกันได้ตัวนี้ได้45ตัวเดียว
ค่ะ โอ้
ก็ถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับก็45ก็ ฝาก FC ช่องเบิ่งแล้วรวยเนาะที่เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ ขอให้ถูกทุกงวดทุกรอบครับถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กัน
ค่ะ เอ้า
ครับ
ช่างคะ
ใครผ่านมาครับ
อันปรากฏการณ์แบบนี้ที่ธูปแตกสองตัวนี่เกิดดูบ่ช่าง
ครับ มัน เดือนหนึ่ง2 เดือนเกิดทีหนึ่งครับจะไม่แตกบ่อย้
โอ ค่ะ โอ้
แต่บางทีก็2 เดือนทีก็3 เดือนแตกที่แตกเพราะรอบที่แล้วผมเคยมี ตอนนั้นที่ถูก79ก็แตกปึ๊กหายเห็นแต่2ตัว
โอ้ค่ะ
รอบที่แล้วก็จุดได้45ก็ จะเหมือน045ด้วยนั่นแหละแต่ว่าหายไปเลยเหลือแต่ 45บอกไม่ชัดคือ
อืม
ทูบไม่ชัดแต่ว่ามันมาชัด45ชัดมากแล้วพอ
ค่ะ
แล้วแตกตัวบนแตกตัวแตกขาดเลยเหลือแต่ 45ครับก็ถือว่าเมื่อที่แล้วผมซื้อ4554ตัวเดียว
ค่ะ โอ้โฮเป๊ะมากเลยเนาะงวดที่แล้ว
ไม่ได้ซื้อเลขอื่นเลย
ค่ะ
ครับคือมันแตกมันนานๆแตกที่หนึ่งทำให้เราเห็นตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
เออ ค่ะ
ครับประหยัดงบสำหรับคนที่งบน้อยเพราะว่า เลของค์ดำงวดนี้ก็คือเป็นเลของค์ดำพญานาคเกี่ยวกับพญานาคถ้าเลขช่างจรวดถ้าเป็นรัฐบาลไทยก็จะเป็นเลข
ค่ะ
เกี่ยวกับพญานาคล้วนๆครับเป็นพญานาคองค์ดำที่ท่านประทานทรัพย์มาให้
อื
เพราะว่าผมเคยถูกกับท่านบ่อยก็คือ
ม
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
ครับบางทีเราตอนแรกก็ให้ลองซื้อๆไปก็ถูกช่วงใดที่เราขัดสนเงินทองขอปุ๊บก็ถูก
ค่ะ
มันทำให้เกิดความเชื่อเป็น มีเหตุให้เชื่อ
ค่ะ
เหตุอยู่ปัจจโยโอปนยิโกมีเหตุมีปัจจัยให้เชื่อ
อืม
ก็เลยประสบผลสำเร็จจากที่ ไม่เคยถูกเลขไม่เคยถูกรางวัลที่2ไม่เคยถูกรางวัลที่3ก็ได้สัมผัส
ค่ะ
รางวัลนั้นมาแล้วครับเหลือแต่รางวัลที่1แหละอาจจะเป็นงวดนี้
ค่ะ <laughs>
ให้ FC ของพี่สาว
ค่ะ
ช่องเบิ่งแล้วรวยนะเป็นถือว่าเป็นเสมือนญาติเหมือนพี่เสมือนน้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ ให้มีโชคมีลาภลองเอาเลขนี้ไปเสี่ยงดูถ้าใครชอบ3ตัวก็095หรือ065หรือท่านตัดเล่นเองก็09 95และ05แต่ถ้าชอบตัวเดียว ผมชอบ ตรงๆเลยคือ 91 ครับเพราะว่าครับเป็นทูปที่แบบ
91 ค่ะ
งวดที่แล้วถ้าใครได้ชมคลิป ของ พี่สาวเบิ่งแล้วรวยก็คือว่าผมได้45จริงๆถ้าใคร ไม่มีว่า แม่นหลังออกอันนี้คือย้อนคลิปไปดูได้เลยครับเป็น
ใช่ใช่ค่ะ
หลักฐานไว้ครับใช่เป็นหลักฐานยืนยันว่า
ให้อะ ให้ก่อนออกหลายมื้อเลยเนาะค่ะ
ครับถ้าใคร ทำให้ก่อนออกหลายวันแต่นี่เรามาโค้งสุดท้ายก็คือ91 คือ905
จ้ะ
95 09 95 05 แต่ถ้ากันไว้ถ้าใครที่มีงบน้อยจริงๆคนใจเห็นใจคนลงทุนอยู่ถ้างบน้อยจริงก็9119เลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ครับก็ฝาก FC พี่สาวด้วยเด้อ ช่วยเอาเลขไปพิจารณาดูจะไปเทียบเคียงดูว่าเลขเป็นเลขที่น่าสนใจ
ค่ะ
หรือมีเลขท่านอาจารย์หลายคนก็ เอาเลขของปู่ดำเลขช่างจรวดฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากไว้สักเลขหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
<laughs> 09591ครับก็ให้ใครชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยครับหนึ่งแชร์ของท่านมีความหมายมาก
เอ้ย
ครับผม
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
สำหรับช่างจรวดและก็เบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
ครับเฮงๆปังๆครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโชคดีนะคะ
สวัสดี
ค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากช่างจรวดเด้อค่ะพี่น้องคะแนวทางจากช่างจรวดนะคะโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ชุดแรกที่ช่างจรวดรับวางแนวทางมานะคะเป็นเลขธูป095นะคะพี่น้องคะ095แล้วเราก็เลยมาตัดออกเป็น2ตัวเป็น0995กับ05มื้อนี้นะคะเราจุดธูปโค้งสุดท้ายอีกดอกหนึ่งพี่น้องคะได้91เด้อพี่น้องเด้อ91ดอกนี้ มันแตกออกมาสนิพี่น้องคือจังหวดที่ผ่านมานี่45แตกก็มาอีหลีพี่น้องคะงวดนี้91เด้อค่ะพี่น้องคะช่างจรวดแล้วก็เลยเน้นให้ตัวนี้พี่น้อง91นะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะก็เขียนก็เลยเขียนตัวกันไว้พร้อมนะคะพี่น้องเพราะว่า6กับ9นะพี่น้องแล้วก็เลยเขียนไว้065กับ61นะคะพี่น้องคะบัดนี้แนวทางของช่างจรวดงวดที่ผ่านมาแล้วให้โค้งเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้องเข้า45ตรงๆเลยแม่ค่ะพี่น้องเลขธูปนะคะพี่น้องคะ เอาพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางจากช่างจรวดวันนี้นะคะโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากช่างจรวดนะคะแนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบบุญขอบคุณแนวทางจากช่างจรวดค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทาง จากช่างจรวดนะคะแนวทางโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยค่ะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะพี่น้องและก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี